ช่วงเย็นเราก็จะมาอยู่กันที่สวนนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของโรคนะคะโรคของน้องๆทุเรียนนะคะวันนี้ค่ะโรคที่เราพบกันมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโรคทางใบนะคะเพื่อนๆไอ้เรื่องโรคทางใบเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดจัดมากวันนี้นะคะเห็นไหมพวกใบหงิกๆพวกนี้ค่ะนะคะพวกใบหงิกใบงอพวกนี้สาเหตุเนี่ยจับได้ชัดๆเลยนะคะมันมาจากพวกเพลี้ยนะเพลี้ยนะคะมันมาจากพวกไรนะคะพวกไรแดงเพลี้ยพวกนี้นะคะมันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้โรคพวกนี้ค่ะเป็นใบหงิกใบงอนะคะอันนี้เก่งก็เลยจัดไปเลยนะคะฉีดไปเมื่อเช้านะคะนี่จัดการนะคะในเรื่องของใบนะคะพวกเพลี้ยพวกนี้ค่ะมันเป็นตัวอันตรายมากนะคะเพื่อนๆอ่ะเมื่อเช้านี้เก่งก็เลยจัดเลยนะคะฉีดไปอะค่ะใช้นะคะเขาเรียกว่าสารนะคะวัตถุอินทรีย์นะคะเก่งจะใช้ในเรื่องของวัตถุอินทรีย์ทั้งหมดเพราะว่าที่บ้านสวนเราอะค่ะเราเน้นนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเก่งอยู่อาศัยเองแล้วก็เราเน้นในเรื่องของอินทรีย์วันนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะกัปตันนะคะกัปตัน บี เอส ตัวนี้ค่ะจะช่วยนะคะในเรื่องของพวกเพลี้ยนะคะไรแดงนะคะพวกแมลงนะคะต่างๆตัวนี้ใช้ดีนะคะใช้กันมาตั้งแต่เริ่มลงปลูกกันเลยนะคะตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเก่งบอกได้เลยว่าเก่งใช้ในเรื่องของพวกแมงนะคะพวกแมลงปากปากกัดปากดูดนะคะแล้วก็พวก แมลงปีกแข็งนะคะนี่นี่ตัวนี้นะคะเก่งใช้ควบคู่กับกัปตันเมทาบิลนะคะสองตัวนี้ค่ะเนี่ยเก่งก็จะใช้นะคะในทุเรียนนะคะฝรั่งนะคะผลไม้นะคะเนี่ยใช้กันมาตลอดนะคะสองตัวนี้เก่งก็ใช้เนี่ยควบควบคู่กันนะคะเพื่อนๆนี่สองตัวช่วยในเรื่องของแมลงปากกัดแมงปากดูดแล้วก็เพลี้ยไรแดงนะคะต่างๆที่จะเป็นสาเหตุนะคะของเรื่องโรคนะคะน้องๆทุเรียนที่บ้านสวนเราก็ใช้กันอย่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะการทำสวนนะคะเราก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดนะคะอยู่นี่เห็นไหมน้องฝรั่งก็ใช้นะเห็นไหมฉีดไปเมื่อเช้าฉีดไปเมื่อเช้าแล้วนะคะอ่ะช่วงเช้าๆอะค่ะปากใบจะเปิดนะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะอีกรอบหนึ่งอ่ะวันนี้นะคะน้องทุเรียนต้นนี้ ใบเริ่มเหลืองนะคะเป็นใบแก่ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างชุดใบขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆอ่ะ วันนี้เราก็ดูแลกันแบบใกล้ชิดนะคะน้องฝรั่งฝรั่งนะคะจัดหมดนะคะทุกต้นนะคะ อ่ะเนี่ยฉีดหมดเลยนะคะป้องกันเพลี้ยนะคะแล้วก็ไรแล้วก็ต้นนี้นะคะเรียกว่ามูซันคิงนะคะเป็นทุเรียนพันธุ์มาเลนะคะนี่ สูงเกินหัวแล้วนะ อ่ะตอนได้มาได้มาต้นนิดเดียวนะคะเพื่อนๆเก่งปลูกต้นเล็กนะเพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ยค่ะเวลาเขาเติบโตเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่โคนนะคะเริ่มตั้งแต่โคนจนขึ้นมาบนยอดนะคะเพื่อนๆเก่งใช้ต้นเล็กนะ ทุเรียนนะคะสายพันธุ์นะคะหมูซันคิงอ่ะเราเป็นสวนผสมนะคะเพื่อนๆเป็นสวนผสมผลไม้แล้วก็ทุเรียนก็เป็นทุเรียนเบญจพรรณนะคะเป็นหลากหลายสายพันธุ์ปลูกกันเอาไว้รวบรวมเอาไว้หลายสายพันธุ์อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะอ่ะ วันนี้นะคะมะนงมะนาวเก่งก็ใช้หมดนี่นะคะนี่มะนาวไร้เมล็ดนะคะ อ่ะที่บ้านสวนเราอ่ะโอเค ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ แล้วก็คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชม แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ